สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน 4289 Channel ค่ะ พาพี่น้องมาตามต่อเลขคำนวณของสาวลับแลค่ะงวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไปฟังเลขจากสาวลับแลกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน 4289 ในเด้อ ไปเบิ่งตัวเลขกับเพิ่นกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวลับแล
จ้า
4289 Channel ค่ะ
จ้า เป็นไงปังปังไหมงวดที่แล้ว
ปังปังเลยค่ะงวดนี้ก็เลยรีบพา พ่อแม่พี่น้องมาตามต่อเกาะติดเลยค่ะตอนนี้
จ้ะ เกือบแตกสามตัวแล้วนะ
โอ้โห เสียดายมากเสียดายมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่เอาใหม่
แค่นี้ก็ค่ะ แค่นี้ก็ปังแล้วค่ะ รวมทั้งเลขดับด้วยนะคะ
ใช่
โอ้โห
ใช่เลขดับก็ไม่ต้องไปซื้อให้เปลืองเงินจ้ะ
ค่ะ ตอนแรกก็ยังแบบ ลุ้นระทึก
ลุ้นเหมือนกันเลยคนวางคนคิดนี่ลุ้นยิ่งกว่าแบบโอ้โห
ใช่ค่ะ
ลุ้นมาก
<laughs> ลุ้นตัวโก่งเลยค่ะ
ใช่ลุ้นเป็นตัวโกง
อ้าวจะคุยกันแต่เรื่องเลขลืมถาม
จ้ะ โอเค
<laughs> สบายดีไหมคะ
เป็นไง
ไม่ได้คุยกันหลายวัน
ก็ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
ที่นู่นตกไหมนครนายกอ่ะ
ค่ะ ตกทุกวันเลยค่ะ
อืมที่นี่ก็ตกทุกวันเลย
อ๋อ แล้วลูกค้าเป็นไงบ้างคะ อุ่นหนาฝาคั่งไหม
ก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ ถ้ามีฝนก็มันจะ
เลยจะมาซื้อของกินกัน
ค่ะ ถ้ามีฝนมันก็จะมีผลหน่อยเนาะ
จ้ะ ใช่
ค่ะ
จ้ะ
แล้วเลขงวดนี้
วันนี้เดี๋ยวจะมาฟังอยู่
ปังๆอีกนะคะ ขอแบบเน้นๆเลยนะคะ
ค่ะ
สาวลับแล
จ้า
เซียนคำนวณ
เน้นตัวเดียวไม่ให้เลขวิ่งเยอะเหมือนคนอื่นค่ะให้ตัวเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ อยากได้แบบนี้ค่ะ ชอบมาก
จ้ะ โอเค
คิดว่าพ่อแม่พี่น้องก็น่าจะรออยู่ค่ะ
จัดไป จ้า
พี่ต่ายมี
พร้อมหรือยังคะ
ค่ะ พี่ต่ายมีเลขเด่นอะไรน้องวันนี้
โอเคพี่ต่ายฟันตัวเดียวนะคะบนล่างนะคะ
อ่า
ฟันเชาะเชาะสี่ค่ะ
นะคะ เด่น4นะคะ
ค่ะ บนล่างนะคะสี่ตัวเดียวค่ะ ตัวเจาะนะคะตัวเจาะ
เด่น4นะคะ
จ้า วิ่งบนลูดล่าง วิ่งบนลูดล่างนะคะ
ค่ะ
ตัวเจาะนะคะมี40ค่ะ
วิ่งบนรูดล่าง
41 ค่ะ
อีกทีนะคะพี่ต่าย
40 41ค่ะ
40
49ค่ะ49
41 49ค่ะ
ค่ะ46ค่ะ44
46แล้วก็44นะคะ
44 44แล้วก็47ค่ะ
47ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้สวย
สวยไหมสวย
<laughs> ค่ะ 4289ชอบเยอะเลข4ค่ะ
เลข4ฟันโชว์เลยค่ะงวดนี้
ค่ะแล้วแอดจะ เน้นให้ตัวไหนเนาะ
ตัวที่ชอบเหรอคะก็จะมี40ที่ชอบเฉยๆนะชอบเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ ชอบส่วนตัวค่ะ
ค่ะ40 49 47ค่ะ
49 47
ค่ะ
โอ้สวยงาม
ชอบหมดทุกตัวแหละแต่ชอบหมายถึงชอบ
ค่ะ
รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ
โอ้สวยๆและ
เดี๋ยวเลขอั้นนะคะ
สาวลับแลคะแล้ว3ตัวจะมีให้วันไหนเนาะ
สามตัวก็เดี๋ยวขอเวลา ตัดอีกนิดนึงเพราะมันจะมีเลขดับเลขออกวันข้างขึ้นข้างแรมเงี้ยมันคิดยากนิดนึงสามตัวขอก่อนหวยออกสัก2
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันเนาะ
ได้ค่ะแล้วถ้าแล้ว
ตอนนี้เอาดับบนตรงล่างตรงไปก่อนนะคะจะได้ไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ให้เปลือง
อ๋อค่ะ
จ้ะ
แล้วส่วนเลขดับนี่ก็จะ
นี่ค่ะเนี่ยดับบนดับบนดับล่างจดเลยค่ะจดเลยค่ะ
โอเคค่ะ เยอะไหมคะเยอะไหมคะ
ค่ะ ก็บน10ล่าง10อะค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
ที่สายให้ไป3 งวดที่ช่องนี้เป็นไงล่ะดับอยู่ปะล่ะไม่ต้องไปซื้อให้เปลืองเงินเลย
อยู่เอาอยู่ค่ะเอาอยู่
เอาอยู่เลยไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ให้เปลืองเงิน
<laughs>
ค่ะ
ดับ
บนตรงนะคะบนตรง พร้อมยังคะ
ดับ ดับบน
ดับบนตรงนะคะบนตรง
ค่ะ
71ค่ะ84
71
84
84
ค่ะ97ค่ะ
97นะคะ
ค่ะ
97ค่ะ
00
00ค่ะ
13
13ค่ะ
ค่ะ26ค่ะ
26ค่ะ
39ค่ะ
39
42
42ค่ะ
55ค่ะ
55
ค่ะ68ค่ะ
68ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะอันนี้คือดับบนตรงนะคะดับบนตรง
ดับ ค่ะ
ต่อไปดับล่างตรงนะคะดับล่างตรง
ดับล่าง
ดับล่างตรงต้องบอกว่าตรงด้วยนะคะตรง
ค่ะค่ะ ดับล่างตรงๆเลยค่ะ
แบบ
ค่ะ
83ค่ะ83
83ค่ะ
94ค่ะ
94
05
05
16ค่ะ
16ค่ะ
27ค่ะ
27ค่ะ
38ค่ะ
38
จาก49
49
59ค่ะ
59ค่ะ
61ค่ะ
61
72
72ค่ะ
ค่ะอันนี้คือดับล่างตรงนะคะ
ค่ะ
ดับล่างตรงตรง
ตรงๆเลยค่ะ
ดับบนตรงตรง
ค่ะค่ะ โอ้โห
สมาชิกบางคนไลน์มาหาพี่แต่ว่าเลขดับคือเลขอะไรอ๋อเลขดับคือเลขที่จะไม่ออกในงวดนี้อย่างนี้ค่ะจะไม่เข้าใจเลขดับคืออะไร
<chuckles> บางคนก็ไม่เข้าใจนะคะพี่
ใช่ค่ะใช่
<chuckles> เข้าใจตรงกันนะคะ เลขดับคือเลขที่จะ
จ้ะก็คือ
ไม่มา
จ้ะ
ที่จะไม่ออกนะคะ
ลองทวนซิเดี๋ยวผิดอีก
ตรงๆนะคะ ไม่ใช่ตัวกลับค่ะ ค่ะ
ทวนเดี๋ยวผิดนะทวน
ค่ะ ดับบน
ดับบนตรงมีอะไรบ้างคะ
ค่ะค่ะ ดับบนตรง
ทวนค่ะทวนจ้ะ
71
ค่ะ
84 97
ค่ะ ค่ะ
00 13
ค่ะ ค่ะ
26 39 42 55 68 ดับบนตรงนะคะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ ดับบนตรงค่ะ
ต่อไปดับล่างค่ะ
จ้ะ
83 94 05 16 27 38 49 59 61 แล้วก็
จ้ะ จ้ะ
72 ค่ะ ดับล่างตรงๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่อันนี้คือคิดตามสูตรนะคะแต่ถ้าสมมติสมาชิกคนไหนเขาชอบเขาฝันเลขอะไรที่มันตรงกับดับของพี่ต่ายก็ซื้อไปนะคะไม่ใช่ว่าจะมาเชื่อ
ค่ะ <chuckles>
100% อันนี้คือสถิติการคิดนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราฝันเลขนู้นเลขนี้เอามาตรงกับเลขดับของพี่ต่ายหรือว่าอะไรหรือเป็นเลขที่ชอบก็ซื้อไปนะคะไม่ต้องเชื่อ
ใช่ค่ะ แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ค่ะ
100%
ค่ะ แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ
อันนี้เป็นแค่ใน เท่านั้น
ของพ่อแม่พี่น้องเนาะ ค่ะ
เป็นแนวทางการประหยัดทุนจ้ะ
ค่ะ โอ้คลิปนี้ถือว่าคุ้มมากนะคะ ได้ทั้งเลขดับ ได้ทั้งสองตัว
จ้ะ
สองตัวบนล่างเลย
ใช่แต่ว่า3ตัวรอนิดนึงนะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะเอารีบเอามานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูกัน
ใช่
ค่ะ
จ้ะ
โอ้โหถือว่า
ยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกคนที่ตามสาวลับแลรวยๆเฮงๆปังๆหมานๆนะคะ
โอ้ย
ขอให้ทุกคนถูกรางวัลที่1โชคดีนะคะ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณสาวลับแลด้วยนะคะ ที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเมตตาเนาะ ถือว่ามาเป็นสะพานบุญแบ่งปันค่ะ
จ้าเป็นสะพานบุญค่ะเป็นตัวเลข
ค่ะขอบคุณ
จ้ะเพราะว่าสาวลับแลก็ไม่รู้หรอกว่าเลขจะออกอะไร
ค่ะ
ก็คือคำนวณตามสูตรอะจ้ะ
ค่ะ พอเป็นแนวทางเนาะ ถือว่าแบ่งปันกัน
การเล่นหวยนะคะอย่าตามหลายคนให้ตามคนเดียวหรือว่าตามคนที่เราชอบหรือว่า
ค่ะค่ะ
ตามคนที่เขามีสถิติเข้าดีๆสักไม่เกิน3คนนะคะ
ไม่งั้นก็บานปลายค่ะ ใช่ไหมคะแอด
ใช่ไม่ใช่ว่าเห็นงวดนี้คนนี้เข้าก็ไปตามคนนี้เห็นคนนี้เข้าไปตามคนนี้
<laughs>
ไม่มีทางถูกจ้ะ
โอ้ย <laughs> เป็นแนวทาง
ไม่มีเซียนไหนหรอกที่จะให้เข้าทุกงวดแม้กระทั่งพี่ต่ายเองก็ไม่สามารถจะให้เข้าได้ทุกงวดแต่สถิติการเดินเลขของพี่ต่ายก็จะดีและอย่างตัววิ่งพี่ต่ายก็จะให้คนอื่นคือตัวเดียวจะไม่ให้หลายตัวจ้ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันโชดตัวเดียวเลยค่ะบนล่าง
ค่ะ ถือเป็นไอเดียเป็นแนวความคิด
จ้ะ
เป็นแนวทางดีๆเนาะ
ใช่แล้วก็มีเลขดับให้ด้วยดับบนตรงล่างตรงประหยัดเงินการซื้อจ้ะ
เป็น ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงไหมเท่าที่ลงมาสามงวดที่ผ่านมาดับที่เอาอยู่ปะละเนาะ
ขอบ อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ
เอาอยู่เลยแหละไม่ต้องไปซื้อให้เปลืองเงินจ้ะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณ
โอเคขอให้ทุกคนรวยๆนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สาวลับแล
ค่ะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ เพิ่นให้มาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับแนวทางของสาวลับแลค่ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยร่ำรวยไปนำกันจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ